ผมย้ายเข้ามาในบ้านเก่าหลังนี้ได้ไม่นาน แม่บอกว่ามันเป็นมรดกตกทอด ผมชอบบ้านนะ มันดูขลังดี แต่คืนแรกที่ผมนอนที่นี่ ผมก็ได้ยินเสียงแปลกๆ กึก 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 ทีแรกผมนึกว่าลมพัด แต่เสียงมันดังมาจากในห้องใต้หลังคา ผมตัดสินใจขึ้นไปดู ก็เจอกับหุ่นเชิดโบราณตัวหนึ่ง มันเก่ามาก ตัวไม้ผุผุ ผมจำได้ว่าตอนกลางวันมันวางนิ่งๆ อยู่บนโต๊ะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ผมบอกตัวเองแล้วก็ลงมา แต่คืนต่อมาเสียงก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ดังกว่าเดิม ผมรีบขึ้นไปดูอีกครั้ง คราวนี้หุ่นเชิดตัวนั้นมันกำลังขยับ ใคร ใครอยู่ตรงนั้น ผมตะโกน แต่ไม่มีใครตอบ มันยังคงขยับต่อไป ราวกับมีใครกำลังเชิดมันอยู่ ผมกลัวจนแทบจะแข็งเป็นหิน ผมรีบวิ่งลงมา แล้วตัดสินใจว่า คืนนี้ผมจะไม่นอนที่นี่อีกแล้ว ผมจะหาทางออกจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด ก่อนที่หุ่นเชิดตัวนั้นจะมาหาผม